ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษโดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงพม.เสนอ อีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้
สวัสดีค่ะ อีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้ วันนี้เราจะมานำเสนอการทำหวีสับผมดอกลำดวนจากผ้าพื้นเมืองนะคะ อุปกรณ์และวิธีทำมีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ เมื่อเราทราบวัสดุอุปกรณ์แล้วนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้กระดาษชาร์ตตัดเป็นวงกลม2ขนาดก็คือขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง7เซนติเมตรแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลาง12เซนติเมตรนะคะ เราจะใช้ตัดผ้าขนาดละ3ชิ้นนะคะ มาดูวิธีทำนะคะ ตัดผ้าอย่างละ3ชิ้น ใช้ชอล์กสีขีด ตามแบบเลยนะคะ3ชิ้นต่อ1ดอก นะคะอันใหญ่ได้3ชิ้น อันเล็กก็3ชิ้นเหมือนกันนะคะ เวลาตัด นี่นะคะ อย่างละ3ชิ้นนะคะ ชิ้นเล็ก3ชิ้นใหญ่3ค่ะ ดอกลำดวนปกติจะเป็นสีเหลือง เสร็จแล้วเราก็จะได้อย่างละ3ชิ้นแล้วนะคะ เล็ก3ใหญ่3นะคะ อันนี้คือผ้าที่เราตัดเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ ใช้เข็มสอยใส่ด้าย สีให้เข้ากันกับผ้านะคะ เราจะมาทำเกสรดอกลำดวนก่อนนะคะ เกสรเราจะใช้ขนาดเล็ก พับลักษณะอย่างนี้นะคะ พับครึ่งวงกลมแล้วเราก็จะเอาผ้ามาทับกันลักษณะอย่างนี้ นะคะ ให้เป็นมุม ประมาณ45องศา ใช้เข็มหมุดกัดไว้นะคะ ดูลักษณะให้เป็นลักษณะอย่างนี้เลย แล้วก็ชิ้นที่3ก็พับครึ่งเหมือนกัน เราก็จะเอามา ทับลักษณะอย่างนี้เหมือนกันนะคะ เวลาเราทับดูวิธีเอาใช้เข็มหมุดกัดยึดไว้ก่อนนะคะ นี่ มันก็จะเป็นพอเรามาซ้อนแล้วมันจะเป็นลักษณะของวงกลมเรียงวนกันนะคะ วนกันเวลาวนออกมาแล้วมันจะเป็นลักษณะของ ลักษณะอย่างเงี้ยเป็นตุมๆขึ้นอย่างนี้นะคะ จะไม่แบนเรียบกับพื้น มันจะเป็นตุมๆขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็ช่องว่างของแต่ละช่องเนี่ย1 2 3ของเกสรดอกเนี่ยให้มันเท่ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เข็มสอย มาสอยตรงริมผ้า ใช้เข็มสอยมาเนานะคะ ตรงริมผ้าเนี่ยเนาไปเรื่อยๆให้ระยะห่างมันเท่ากัน โดยใช้ระยะห่างประมาณครึ่งเซนนะคะ ระยะห่างของปีเข็มเนี่ยเราจะใช้ประมาณครึ่งเซน เนาไปให้รอบเลยนะคะ เนาไปเรื่อยๆให้มันได้รอบหนึ่ง ยึดให้มันอยู่ด้วยนะคะดูให้มันสวยๆ ช่วงปีเข็มก็เนาให้มันเท่ากัน นะคะช่อง แต่ละช่องนะดูให้มันเท่ากัน เนาไปจนรอบจนกลับไปเจอที่เราเริ่มต้นนะคะเนาไปจนกลับไปเจอที่เดิมเนี่ยเราเริ่มต้นตรงเนี้ย พอกลับไปเจออย่างเงี้ย นะคะเนี่ยเวลาเราวางมันจะเป็น อุ่มๆขึ้นมาอย่างนี้นะคะมันจะไม่แบนเรียบเพราะว่าถ้าเราทำแบนเรียบออกมาแล้วเกสรมันจะไม่สวยนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ เราก็นำใยโพลี เราไม่ต้องใช้มากนะคะใช้นิดเดียว เพราะว่าถ้าใช้มากแล้วเกสร มันจะไม่สวยใช้พอดีนั่นแหละค่ะคือทำออกมาแล้วให้มันดูสวยนะคะแล้วก็เราก็มาดึงเส้นที่เราอย่างเงี้ย ดูความพอดีด้วยนะคะ เพราะว่าเราบอกไม่ได้ว่ามากน้อยแค่ไหนเราเอาความพอดีความสวยงามเป็นเกณฑ์นะคะพอเรารูดอย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะได้ออกมาลักษณะอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็มาสานข้างล่างใช้เข็มสอยในสานตัวนี้ปิดไว้นะคะสานให้มันเป็นรูปดอกเกสรดอกลำดวนนะคะ สาน ดึงไม่ต้องแน่นนะคะดึงแบบผ่อนคลาย ดึงไม่ต้องตึงดึงให้มันผ่อนคลายแต่ออกมาให้มันสวยงามคือสานปิดไว้นะคะ เนี่ยสานไปสานมาเก็บให้มันได้รูปทรงนะคะเก็บให้มันได้รูปทรงเป็นเกสรดอกลำดวน เราก็จะสานไปสานมาอย่างนี้นะคะนี่ หลายๆรอบหน่อยทำให้มันสวยทำใจเย็นๆให้มันสวยนะคะไม่ต้องรีบ ทำไปจนมัน คิดว่ามันออกมาสวยอะเนาะ คือเราดูว่ามันสวย นี่สานไปสานมาลักษณะอย่างนี้ สานปิดให้มันเรียบ ให้มันได้รูปทรงนะคะ เราไม่ต้องดึงให้มันตึงนะคะดึงให้มันผ่อนคลายนิดนึง เพราะถ้าดึงตึงมันจะไม่สวยพอเสร็จแล้วพอเราคิดว่ามันสวยแล้วเราก็มาเก็บส้นได้เลยนะคะ พันเก็บส้นได้เลย ครับ นะคะออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะคะ เสร็จแล้วตัวนี้พักวางไว้ก่อนเราก็จะมาทำ กลีบดอกนะคะอันนี้คือเกสรขั้นตอนต่อไปก็คือทำกลีบดอก ทำกลีบดอกเรา ก็จะมี3กลีบเหมือนกันกลีบดอกนะคะ เราก็เริ่มจากพับ ผ้า ตอนนี้พับ ผ้าเป็น4ครั้งนะคะอันนี้คือจากวงกลมพับเป็น ครึ่งวงกลมแล้วก็พับครึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ ครึ่งอีกพับครึ่งอีกทีหนึ่งก็จะได้ลักษณะอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็จะเนาเหมือนเดิม เนาช่วงห่างของการเนาก็จะประมาณครึ่งเซนนะคะ เนาให้มันเท่าๆกันช่วงห่างประมาณครึ่งเซนเหมือนเดิมนะคะเนาไป พอเสร็จปั๊บเราก็จะดึงเข็มออกมา พอดึงเข็มออกมาแล้วมันจะได้ลักษณะอย่างนี้ นะคะจะเป็นกลีบดอกกลีบที่1ของดอกลำดวนนะคะดอกลำดวนจะมี3กลีบพอได้กลีบที่1ปุ๊บ เราก็เอากลีบที่2มาทำต่อโดยที่เราไม่ได้ตัดได้นะคะทำต่อกันเลย เราก็พับเหมือนกันพับลักษณะเหมือนอันแรกเมื่อกี้นี่นะคะพับลักษณะอย่างนี้แล้วก็มันก็จะมีเนี่ยมันก็จะมีลักษณะไอ้ อย่างเงี้ย กับอย่างเงี้ยเราเอาอย่างนี้ไว้ด้านขวามือนะคะเราเริ่มต้นจากฝั่งที่เป็นอย่างเงี้ยเหมือนกันทุกครั้งนะคะเริ่มต้นให้มันเหมือนกัน เราก็ทำไปอีกอย่างเงี้ย กลีบที่เรารูดมันก็จะออกมาสวยนะคะแล้วเราก็จะรูดไว้มันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้กลีบที่สอง กลีบที่สองก็ได้ลักษณะอย่างนี้ต่อไปทำกลีบที่3อีกนะคะกลีบที่3ก็ทำเหมือนกับ2กลีบแรก เสร็จแล้วเราก็รูดพอรูดปุ๊บมันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้3กลีบดอกลำดวน3กลีบนะคะเสร็จแล้วมันก็เราก็จะมาวนอีกสอดเข็มไปอีก ตรงที่เริ่มต้นของกลีบแรกอ่ะเราก็จะสอดเข้าไปเพื่อให้มันเป็นวงกลม นะคะดูวิธีการทำนะคะเราก็จะสอดไปอีกเราก็จะเริ่มสอดเข้าไป แล้วเราก็จะดึง สอดอีกรอบนึงก็ได้นะคะหมายถึงว่าสอดซ้ำสอดเข็มเข้าไปซ้ำอันเดิมรอบนึงให้มันเป็นวงกลม นะคะแล้วเราก็จะมาดึงให้มันจะเป็นกลีบดอกลำดวน แต่อย่างนี้เราก็มาดึงนะคะดึงเราไม่ต้องดึงมากถ้าเราดึงมากกลีบมันจะสูงขึ้นลักษณะอย่างนี้ถ้าเราดึงไม่มากมันก็จะออกมาแบบอย่างนี้นะคะเพราะว่ากลีบดอกลำดวนจริงๆมันจะไม่ขึ้นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะคะเราไม่ต้องดึงมาก นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานเพื่อเก็บความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้ว เราก็จะมาสานเราสานนี่เราสานยังไงก็ได้ ให้มันสวยนะคะ คือออกมาแล้วให้มันสวย สานปิด ความที่มันไม่เรียบร้อยทั้งหลายเนี่ยนะคะ สานไปสานมาอย่างเงี้ย สานด้านบนก่อนนะคะ สานข้ามไปข้ามมา คือคิดว่ามันสวยทำให้มันสวยนะคะการสาน นี่เราก็ทำไปทำมานะคะ เสร็จแล้วพอข้างบนสวยปุ๊บเราก็กลับมาดูข้างล่างเพราะข้างล่างยังไม่สวยใช่ไหมคะเราก็มาทำข้างล่างอีกรอบหนึ่งให้มันสวย ทำ นี่แหละใช้เข็มสอย วนไปวนมาสานไปสานมาให้มันสวยให้มันเรียบนะคะ เมื่อสานเราคิดว่าสวยแล้วเราก็เก็บส้นได้นะคะเก็บได้ตัดได้เก็บปลายเข็มให้มันอยู่อย่าให้มันหลุดนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะออกมาลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่ออกมาก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ กับตัวนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือ บางคนอาจจะใช้เข็มสอยก็ได้เข็มสอยให้มันติด นะคะสอยให้มันติดกับตัวนี้ให้มันสวยๆอย่างนี้ก็ได้แต่ครูจะใช้กาว เพราะว่าบางทีเราใช้เข็มสอยมันอาจจะช้าไปนิดนึงเราก็ใช้กาวเลยก็ได้นะคะใช้กาวร้อนติดแล้วแต่เราจะเลือกใช้นะคะจะใช้เข็มหรือใช้กาวร้อนก็ได้เราจะใช้กาวร้อนติดเราก็เอากาวร้อนเนี่ย นะคะ เทลงไป เทกาวร้อนลงไปเทด้วยความระมัดระวังนะคะกาวร้อนเพราะมันติดแล้วมันติดเลย นี่เท กาวร้อนเราจะใส่ยังไงก็ได้ที่เราคิดว่าใส่แล้วมันสวยนะคะ แล้วก็กดไว้แป๊บหนึ่ง กดไว้แป๊บหนึ่งแล้วเราก็มาดูว่าตรงไหนไม่สวยเราก็หยอดไป นะคะ หยอดตรงไปเสร็จแล้วก็บีบไว้แป๊บหนึ่งให้กาวร้อนมันแห้งนะคะพอมันแห้งแล้วเราก็จะปล่อย มันก็จะได้ลักษณะเป็นดอกลำดวนออกมาแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ การประกอบใส่หวีสับ นะคะ หวีสับ เราก็จะใช้ด้ายไหมพรม มาพันก่อนเพราะว่าถ้าเราเอาตัวนี้ติดเลย มันจะไม่ติดนะคะ เราจะต้องเอาไหมพรมมาพันก่อนมันจะได้ติดนะคะนี่ไหมพรมเราก็มาพัน การพันไหมพรมก็ไม่มีอะไรมากนะคะพันคือให้เอาไว้ติดกาวร้อนเฉยๆนะคะ พันให้มันเนี่ยลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยดูตามความเหมาะสมว่าเราจะพันมากพันน้อยแค่ไหนนะคะ ไม่ต้องพันมากพันแบบว่ากะว่าเอากาวใส่แล้วมันอยู่นั่นแหละ นี่ ครูก็จะใส่2 ดอกครูก็จะพันอย่างนี้นะคะ คิดว่าพันยังไงให้มันอยู่ให้มันสวยแค่นั้นแหละ นะคะพอเสร็จแล้วเราก็ตัด แล้วเราก็เก็บ เราก็ใช้กาวร้อนหยอดไปนิดนึงก็จะอยู่ให้ละ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเอาดอกลำดวนมาติดใส่หวีเสียบผมนะคะเราก็จะใช้ใบไม้ที่นี้ครูจะใช้3 ใบนะคะใบไม้สำเร็จครูใช้ใบไม้สำเร็จเลย อันนี้รู้สึกจะเป็นขนาดใบไม้นี่ครูจะใช้นี่อันนี้ขนาดเบอร์3นะคะ เราจะเลือกใช้ใบเล็กใบใหญ่ก็ได้แต่ว่าอันนี้ครูเอามาใช้คือเบอร์3ใบไม้เบอร์3ใบไม้สำเร็จ ที่เราหาซื้อได้นะคะ นี่เราก็เอามาติด ครูใช้3 ใบ 3 ใบปุ๊บ แล้วก็เอากระดาษเราเอาใช้เศษกระดาษอะไรก็ได้นะคะมาตัดเพื่อแปะข้างหลังมัน นี่ เสร็จแล้วเราก็เอาใบไม้นี่เราวางอย่างนี้ก่อนก็ได้ นะคะ อย่างเงี้ย ความสูงความต่ำ คือเราดูความสวยงามนะคะความสูงความต่ำของใบไม้เนี่ยเราดูเอา นะคะแล้วเราก็ใส่กาวไป ระวังกาวร้อนนะคะถูกมือ ร้อนมากแล้วก็ติดหนึบเลย นี่แล้วก็ลักษณะอย่างนี้นะคะเวลาเราใส่ตัวนี้เพื่อปิดเราอาจจะใช้เศษผ้าด้วยก็ได้ แต่ครูใช้กระดาษนะคะลักษณะอย่างนี้ นะคะแล้วเราก็มาจัดเรียง นะคะ เนี่ยมันแห้งแล้วเราก็จะได้เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาดอกมาใส่หวีนะคะดอกเอามาใส่หวีก็โดยการทา กาวร้อนลงไป กาวร้อนลงไปก่อนนะคะ ทั้งสองเลย ครูใช้กาวร้อนอย่างเดียวเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาแปะลงแปะลงแล้วก็กดไว้ เพราะถ้าเรากดไว้ให้มันแห้งนะคะ กดไว้สักพักหนึ่ง พอมันแห้งแล้วเราก็มาติดอีกดอกหนึ่ง นะคะก็ใส่กาวร้อนไปที่ ไม้พรมด้วยแล้วก็ใส่ตรงนี้ด้วยนะคะกาวร้อนใส่ก็กะให้มันอยู่นั่นแหละ นะคะแล้วเวลาเราเรียงช่อก็ดูให้มันสวยงามด้วยนะคะจัดลำดับของช่อ ก็กดไปแป๊บหนึ่งกดไปให้กาวร้อนมันแห้งนะคะ พอมันแห้งปุ๊บเราก็มาจัดระเบียบของใบไม้ นะคะ เนี่ย เราจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะใบไม้เนี่ย เอาไว้ให้มันสวยงามเนาะนี่ เสร็จแล้วเราก็มาดึงตัวนี้ขึ้นหน่อยจากที่เรากดมันจะเบนๆหน่อยนึงเราก็มา ทำมันขึ้นนะคะ นี่ออกมาเสร็จแล้วนะคะ หวีเสียบผม หวีเสียบผมช่อดอกลำดวนจากผ้าพื้นเมืองนะคะทำง่ายๆนะคะสามารถนำไปทำได้ที่บ้าน เศษผ้า หรือว่ามีผ้าอะไรที่มีหลายๆสีเราก็สามารถทำได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะการทำหวีสับผมดอกลำดวนจากผ้าพื้นเมืองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือคอมเมนต์มานะคะ แล้วก็ครั้งต่อไปอีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้จะนำเสนอเรื่องราวอะไรดีๆโปรดติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ